กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ เมื่อวานจากที่มีปัญหามากเลยว่าไอ้ไอ้เจ้าตัวรู้นี่มันหน้าตายังไงเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
โยมก็เริ่มไม่สนใจหน้าตามันละ
ไม่ต้องสนใจหน้าตา
แล้ว ค่ะก็เลย เอ่อพอพอกลับบ้านปั๊บก็เริ่มเลยค่ะเนี่ยออกจากนี่ไปเนี่ยก็เริ่ม
อืมอืม
เริ่มลองลองแบบเอ่อแยกไอ้ตัวรู้ออกมา
อืม
มันก็ไปด้วยกันเนี่ยนะฮะคือ
อืมอืม
คือไม่ต้องนั่งตอนแรกโยมนึกว่าเอาแค่สมาธิหรือเปล่านั่งสมาธิหรือเปล่าที่ที่แยกแต่ว่าเอ๊ะตื่นมันก็แยกได้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ตัวรู้มันก็จะ เอ่อจะไปกับเราตลอด
อืม
รู้รู้ว่าเราทำอะไร
อืม
เอ่อตลอดเวลาเลยนะคะ
มาเดินตามมาตลอดเลย
ค่ะค่ะ ไปถึงไปถึงห้องพูดคุยอาจจะหยุดหยุดอยู่พักหนึ่งที่ที่ที่พูดคุยกันก็ พอพอคุยกันเสร็จก็จะ เริ่มใหม่เริ่มดูตัวรู้ใหม่
อืม
ค่ะก็เสร็จแล้วก็ทำให้รู้ว่า เอ๊ะ ไอ้การที่เรา เราเห็นแยกตัวรู้ออกไปเนี่ย
อืม
ในระยะที่พระอาจารย์บอกว่าอย่าเกินไกลเกินไปเนี่ย มันมันช่วยในเรื่องของ จิตไม่ฟุ้ง
อืมอืม
ค่ะมันไม่ไปคิดเรื่องอื่นมันหันมาดูแต่ตัวเอง
อืม ใช่
ค่ะ
นี่คือเคล็ดลับ
เอ่อก็ก็ได้คืนเมื่อคืนนี้ก็เลยแบบ เล่นกันจนหลับไปเลยงั้นนะคะ
อืม อืมดีแล้วเล่นกันจนละ
ค่ะแล้วเช้า
เล่นจนรู้หลับไปเลย
มี แต่โยมก็เหมือนน้องคนนี้คือว่า หลับง่าย
อืมหลับ
ค่ะพอลงแบบ อ่าแยกตัวรู้ ว่าเออมันนี่ขนาดนี้เรากำลังนอนอยู่นะ
อืม อืม
อ่าเราเราเรากำลังจะนอนแล้วก็เรากำลังจะหลับแต่ว่าพอมันก็ปล่อยไปเลยนะคะพระอาจารย์มัน
อืมดีแล้ว
ดีที่ที่มันไม่ดูดูตลอดคืนนั้นไม่นั้นยุ่งเหมือนกัน
มันจะรู้ตลอดคืนแต่ถึงเวลารู้ก็ง่วงรู้ก็หลับเอง
ค่ะ แต่แต่ตอนตอนหลับนี่ไม่รู้นะคะพระอาจารย์แล้วก็พอเช้าขึ้นมาก็เริ่มใหม่
อืม อืม
เราจะพยายามฝึกแบบนี้ให้มันติดให้มันติดไปกับ
ใช่
ชีวิตประจำวัน
ให้มันชำนาญ
ให้ชำนาญค่ะให้เกิดความชำนาญ
รักษาไว้ ถ้ารักษาไว้ได้วันตายโยมจะมีความสุขไปถึงวันตายเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเออเรามันก็ใกล้เต็มที่แล้วทำไมเราไม่รีบทำใช่ไหมคะ เลยเอ๊ะมันก็เรื่องที่เอ๊ะพระอาจารย์สอนนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะยากเกินความสามารถเราซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเออตอนแรกเราไม่เข้าใจ
อืม มัน มันไม่ได้ยากเลยที่บอกมันจะได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ค่ะ
บทจะได้มันได้เลย
แต่แล้วก็เอ่อแต่ตัวที่สองเนี่ยโยมมีความเข้าใจว่า
นี่
เอ่อณขณะที่เราดูไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ยังตามลงไปเรื่อยๆนะคะพอเราเริ่มคุยปั๊บ ตัวเนี้ยมันหายไปตัวรู้อ่ะ มัน
อืมอย่า
ขณะที่เราคุยกับเพื่อนอยู่
อย่าไปคิดว่ามันจะเป็น ไม่ต้องคิด
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่ต้องไปทำถึงเวลามันมาเอง
อ๋อค่ะ
มันจะฉลาดขึ้นเอง
คือใช่ใช่การที่ตัวรู้ตัวที่หนึ่งมันหายไปเนี่ย มันโชว์ให้เห็นไหมคะว่าเออคือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นคืออันนั้นคือหมายแล้ว
มันดับ
ไม่ต้องหมายแล้ว
อ๋อไม่ต้องหมายค่ะให้มันรู้ไปมันไปเอง
เออ
รู้ไปอยากอยากรู้อะไรรู้ไปเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อยากรู้รู้ไปไม่อยากรู้ก็ไม่อยากรู้ไป
อ๋อค่ะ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 อ๋ออ๋อไม่ต้องไปหมายอะไรทั้งนั้น
แค่นั้นพอ อืม ไม่ต้องไปหนึ่งสองสามสี่
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องไปหาอะไรเดี๋ยวมันมีสี่
ค่ะ
มันมีหนึ่งก็พอแล้วเอาแค่นี้พอ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เอาข้างหลัง อืม เดี๋ยวหน้า อืมจ้ะเป็นไงบ้างครั้งนี้
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อืม
โยมมาวันแรกก็ ก็ยังมาด้วยความงงว่า ลองฟังพระอาจารย์มาเดือนกว่านะคะเปิด YouTube เพราะยังไม่เคยมาพบพระอาจารย์เลยเพิ่งมาพบครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
อืม อืม
ก็ฟังก็เข้าใจทุกอย่างนะคะแต่ว่าการปฏิบัติ การ สังเกต ที่ สังเกต ความรู้สึก ในร่างกายนะคะ
อืม
ความ ร้อนเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ย
อืม
มันก็ เห็นเป็นบางครั้งนะคะ
อืม
ยังยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โดยเฉพาะร้อนเย็นเนี่ย มันจะ รู้สึกแต่ภายนอกมากกว่า
อืม
ภายในเนี่ยยัง
ก็ตอนที่เราตั้งเป้าว่าจะดูร้อนดูเย็นน่ะมันมีอะไรโผล่ขึ้นมาก่อนนะ ตอนนั้นน่ะ
ส่วนใหญ่คือความรู้สึกกระเพื่อมค่ะ
ก็เอากระเพื่อมน่ะเอากระเพื่อมแทน
อ่ากระเพื่อม ค่ะ
เอาตัวนั้นนั่นแหละที่จะมาเห็นไข่ก็เอาไข่เห็นไก่ก็เอาไก่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องรอไก่มาทั้งทั้งที่มาเจอไข่
ค่ะก็สงสัย
เอาตัวกระเพื่อม เอาตัวกระเพื่อมก่อนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องหมายว่าอะไรจะมา
ค่ะ
เอ๊ะนั่งรอปลากดปลากดไปมาทันทีปลาซิวปลาสร้อยปลาต้าก็เอาได้หมดเนี่ยปลาอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ โยมก็ก็สงสัยว่าจะถามพระอาจารย์วันแรกไม่กล้าแต่พอพบพี่เลี้ยงนะคะคุณชมพู่เขาก็บอกว่าพี่เห็นอะไรก็เอาอันนั้นแหละ
อืม
ไม่เห็นก็ช่างอ่าเห็นอะไรก็ก็ดูมันไป
อะไรอะไรก็เป็นประโยชน์เหมือนอาหารตั้งบนโต๊ะเนี่ยอะไรกินได้กินไปเลยกินกินไปเถอะ
ค่ะ ค่ะก็ก็คิดว่า เข้าใจดีนะคะ
อืม
แต่พอมาเมื่อคืน มาเมื่อคืนฟังไม่ค่อยได้ยินด้วยนะคะ
อืม
ไม่ประติดประต่อทำไม่ถูกไม่เข้าใจ เลยจะถามก็ถามไม่ถูกเพราะมันได้ยินไม่ต่อเนื่องนะคะ
อืม
ก็เลย ตั้งใจว่า กลางคืนเนี่ยกลับไปฟังทั้งคืนเลย
อืม
เพราะมี YouTube อยู่ก็เปิดฟังหลับๆตื่นๆไปตลอดคืนเลยค่ะ
แบบ อืม
เช้าตื่นมาฟังใหม่อีก
อืมแล้วเข้าใจขึ้นไหมล่ะที่พูด
ก็ก็เข้าใจแต่ทีนี้โอ้มันไม่ใช่ถอยจิตออกมาอย่างเดียวถอยเนี่ยโยมพยายามถอยออกมาถอยไม่ได้เอามือมาล่อก่อน
เออ เอามือ
แล้วเอามือมาล่อแล้วพิจารณาตามนะคะ
เอ อ
ก็ถืออยู่เนี่ย
มันมาอยู่แค่ตรงมือใช่ไหม
ถือ ค่ะ
เอาเหยื่อมาล่อ
เอาเหยื่อมาล่อ ให้ให้มันเพ่งดูตรงนั้นนะคะ
ให้ให้รู้มากินเหยื่อ
ค่ะให้รู้ออกมา
อืม
ทีนี้ก็พอนานเข้าเอาเอาลงเอากลับมันก็หายไปอีกแล้วค่ะ
อืม
แล้วมันก็ เวลาโดยที่เอาออกมาทีละนิดก่อน
อืม
ไม่ใช้มือก็ออกมาทีละนิดก็มันก็เห็นแป๊บเดียวเราก็หาย
อืม
ฟังพระอาจารย์เมื่อคืนฟังไปฟังไปเอ้า ไม่ใช่ออกมาแค่รู้ ให้เอาลมออกมาด้วย
อืม
ยิ่งงงใหญ่เลยค่ะก็ลมมันอยู่ข้างในมันจะออกมาไงแล้วค่ะ
เราไม่ได้เอาลมแท้ๆออกมา ใช่ไหมลมแท้ๆมาอยู่ตรงนี้แต่เราความรู้สึกของลมเนี่ยมาล่อ
ค่ะ
รู้ออกมา
ค่ะ
ขณะมันหายใจอยู่ตรงนี้แต่เราไม่ได้ตั้งความรู้สึกไว้ตรงนี้ จังหวะลมหายใจมันอยู่ข้างในแต่เราไม่ได้ลงมาเอาความรู้สึกขณะที่ลมหายใจมาตั้งอยู่ตรงนี้เพื่อให้รู้มันออกมากับลมกับความรู้สึกนั้น
ค่ะ
เราจำความรู้สึกตรงนี้ได้เนี่ยมันกำลังนั่นอยู่
และ
แค่เราออกมาตรงนี้เราเห็นความรู้สึก ลมมันหายใจอยู่แต่เรารู้สึกตรงนี้
ค่ะ
จริงๆลมมันเข้าตรงนี้นะแต่เราทำไมรู้สึกตรงนี้ได้อะ
ก็ก็มันเข้าไปถึงนี่ค่ะ
มันสัมผัสตรงนี้มันก็ไม่เข้าตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้สึกมันแค่ มันสะเทือนถึงกันเฉยแต่นี่ถ้าเราย้ายตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ มันเข้าตรงนี้แต่เรารู้สึกตรงนี้
ค่ะ
คือล่อออกมาล่อรู้ออกมาเหมือนที่โยมมือล่อมันมาเนี่ยแหละ
ล่อ มันก็เหมือนกับเป็นการเพ่งสมาธิไหมคะ
ไม่ได้เพ่งแค่ย้ายมาเบาๆและตั้งไว้
ย้ายมาเบาๆ
ใช่
เนี่ยค่ะจะจะพยายามนะเจ้าค่ะแต่ไม่ทราบว่าจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ตรงนี้เราไม่เอาไม่ได้เลยค่ะ เราเราเอาแค่
ทำ ทำไม่ได้ก็ทำทำทำได้ก็ทำทำไปแต่อย่าไปหวังว่ามันจะได้ อย่าหวัง
ค่ะ
พอเขาทำได้แล้วมันเบาไงทำไมอยากให้โยมเบากว่านี้
ค่ะ
และรู้จะมีกำลังขึ้น นั่นคือเคล็ดลับ
ค่ะ
แล้วเวลาออกมานี้ได้หันมามองมันเห็นหมดเลย พอรู้ตัวเนี้ยมันจะเป็นแสงสว่างของรู้เหมือนไฟฉาย
ค่ะ
เมื่อออกมาแล้วมีพลังแล้วมันจะเหมือนไฟฉายเอามาฉายอะไรเห็นหมด
อีตอน จะให้มันฉายกลับเข้ามาดูตัวเราเนี่ยมันเหมือนมันยากค่ะ
มันยังไม่มีมันยังไม่มีพลังจะฉายมาได้ยังไงออกมาให้มีพลังก่อนชาร์จให้เต็มที่แล้วกลับมามองมันจะสว่าง
แต่ ค่ะ ค่ะโยมก็งงค่ะสมัยก่อนที่เริ่มฝึกสมาธิใหม่ๆเนี่ย เราก็เอาเหมือนเอาตัวรู้มาอยู่ข้างหน้า
อืม
แล้วก็ดูเข้ามาข้างใน
อืม
มาตอนหลังมาฝึกอ้าว ให้เอาตัวรู้อยู่ข้างใน
อืม
ไม่ให้ออกข้างนอกนะคะ
อืมอืม
เราก็อยู่ข้างในมาตลอดมามานี้จะต้องเอาออกมาข้างนอกอีก <laughs> เลยรู้สึกว่า
มันต้องมันต้องรู้นอกรู้ในโยมรู้ข้างในอย่างเดียวพอต้องชำนาญทั้งภายนอกชำนาญทั้งภายใน
ค่ะ
โยมทำงานในบ้านอย่างเดียวไม่พอเก่งในบ้านเดียวต้องเก่งนอกบ้านด้วย นอกบ้านก็เก่งในบ้านก็เก่งรู้นอกรู้ในรู้แจ้งทั้งนอกทั้งในนั่นคือการเรียนรู้
ค่ะ
เนี่ยมันเรียนรู้อยู่ในครอบครอบเนี่ยอะไรมันครอบไปไหนรู้ข้างในมันเห็นข้างนอกแต่การที่เรารู้ทั้งหมดเราต้องออกมาจากข้างนอก การที่เรารู้มาข้างนอกก็คือเอาสติออกมาข้างนอก จะทำให้เห็นนั้นสติมันครอบเราไว้อยู่ มันจึงไม่เห็นอะไรเลย
ค่ะ
นั้นถ้าเอารู้ออกมามันเห็นทุกอย่างหมด ความหมายคืออยากโยมเห็นทั้งหมด
ค่ะ ก็จะพยายาม ตั้งใจ ปฏิบัติตามคำแนะนำพระอาจารย์
ไม่ไม่ต้องพยายามแค่ทำไปอย่าพยายาม
ต่อไปค่ะ
พยายามแล้วไม่ได้หรอก
ก็ก็กลัว อายุป่านนี้แล้วกลัวจะตายก่อนค่ะ
ก็ทำเหมือนคนตายนะโยม ทำเหมือนคนตาย
ค่ะ
ตายก่อนตาย
ตายก่อนตาย
คิดว่าคนตายกำลังปฏิบัติอยู่กันนั่นแหละอย่าเอาความรู้สึกไปอย่าเอาความคิดไป
ถ้าถ้าเราบวกมรณานุสติไปด้วยจะได้ไหมคะ
นะ
พิจารณาความตายไปด้วยเนี่ยจะ
มันต้องพิจารณาความตายมันก็ตายอยู่แล้วแต่ทำตัวเหมือนคนตายคนตายเวลานอนก็นอนเหมือนคนตายเวลานั่งก็นั่งเหมือนคนตายเวลาปฏิบัติก็ปฏิบัติเหมือนคนตาย
ค่ะ
นั่นแหละอย่าใช้ความคิด
ค่ะ
พอเราทำตัวเหมือนคนตายมันจะหมดเลยแล้วอะไรเกิดมามันจะเห็นหมด อย่าเอาความจำมาฝังอย่าเอาความอยากไปฝัง
ค่ะ
ให้ความตายมันตายไปพร้อมกับความอยากทั้งหมดเหลือแต่รู้ตัวเดียวที่มันยังไม่ตาย
ค่ะ
นั้นให้ตายให้หมด
ค่ะ
เหลือรู้ตัวเดียวที่ยังไม่ตายเอารู้ตัวท้ายที่ก่อนจะตายมาดูสิ่งทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะคะที่เมตตาลูกศิษย์ทุกคนเลยค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ